ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ ที่ผ่านมารู้สึกอึดอัดกับปัญหาการเงินหรือเปล่าคะเนี่ย แต่ว่าชีวิตของคุณรู้สึกว่า ไม่มีวันไหนที่ไม่เหนื่อยเลยอะตื่นเช้าลืมตาขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วอะเพราะว่าต้องแบกรับ ภาระทางด้านการเงินแล้วก็แบกคนอื่นไปพร้อมๆกัน ยิ่งไพ่เดอะซันขึ้นมาคือถ้าใครมีลูกเนาะ ค่อนข้างรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อลูกอะในช่วงที่ผ่านมา และในช่วงนี้ค่ะ ความรู้สึกของคุณคือคุณเริ่มล้า คุณเริ่มเหนื่อยกับการที่ต้องแกล้งเข้มแข็ง แกล้งทำเป็นโอเค เพื่อให้คนรอบข้างสบายใจ คุณอาจจะอยู่ในบริบทของผู้เป็นแม่หรือผู้เป็นพ่อ หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในบริบทเนี้ย คือคุณก็ต้องเหมือนกับว่า ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า สามารถพึ่งพาคุณได้ คุณยังเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ทั้งๆที่ในใจอะ สี่เหรียญ อึดอัด อึดอัดกับภาวะการเงิน แล้วก็นั่งนับวันรออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น แล้วก็หลายคนน่ะกำลังอยู่กับการที่รู้สึกว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วกำลังคิดที่จะโยกย้ายในเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางคนก็อาจจะเป็นการคิดที่จะโยกย้ายต่างประเทศหรือต่างบ้านต่างเมืองได้เลยเช่นกัน ใครที่อยู่ในภาวะนี้นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน เอาละค่ะ เรามาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ก่อนที่จะเปิดไพ่อ่านคำทำนายต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ว่านี่คือการทำนายโดยรวมนะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดมีวิจารณญาณในการรับชม เอาละค่ะ ชาวธาตุดิน มังกร พฤษภกันย์ กุมภาพันธ์ 2569 ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญ 6เหรียญ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวัง ใครได้แบบทุ่มเทพยายามลงทุนในช่วงก่อนหน้านี้คุณจะได้กลับคืนมา เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะคะ มันเป็นเกณฑ์ที่ว่าได้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน หรือเอามาหรือได้มาแล้วยังเอาไป support คนอื่น รวมถึงไพ่6เหรียญเนี่ยจะหมายถึงการที่ว่าคุณเคยช่วยเหลือใครบางคนไป คนเหล่านั้นจะนำเงินของคุณกลับมาคืนหรือลูกหนี้คืนเงินนั่นเองค่ะ และไพ่ขนาบข้างนะคะขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วย เพราะฉะนั้นเดือนกุมภานะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน รู้สึกว่าจะเป็นเดือนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าการเงินดีขึ้น ผ่านไปได้แบบสบายๆ หรือรู้สึกโล่งใจกับสภาวะการเงินได้มากขึ้น ไม่ติดขัดหมุนเงินได้ หมุนเงินคล่อง แล้วก็ไพ่9ถ้วยในที่นี้ก็หมายความว่าคุณจะมีความสุขกับจุดที่คุณยืนอยู่ ต่อให้คุณจะมีการเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงานก็ตาม คุณจะมีความสุขกับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น 1เหรียญมีโอกาสทางการเงินเข้ามาง่ายมากขึ้น ขอไพ่ขยาย 6ถ้วยแต่หลักๆแล้วมันจะเป็นการได้มาจากอาชีพเก่าที่เราเคยลงทุน งานเก่าลูกหนี้เก่าหรือคนเก่าๆที่เราเคยช่วยเหลือค่ะนำโชคมาให้นำเงินมาคืน และในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ5ไม้เท้า สู้จนเลือดตาแทบกระเด็นน่ะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากสำหรับเรื่องของการสู้เรื่องงาน แล้วก็ใครมีลูกน้องบริวาร หรือแม้กระทั่งทำงานบริษัทเนี่ยรู้สึกว่าต้องไฟท์กันเองอะ ไฟท์กับคนรอบตัว ไฟท์กับอีกทีมหนึ่งหรือการทำงานภายในบริษัทอะค่ะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคพวก รู้สึกว่าตีกันอยู่ตลอดเวลา และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ คุณเหนื่อยจนไม่อยากคุยกับใครเลยไพ่สี่ดาบเนี่ย แต่ถามว่า มันมีเวลาให้ตัวเองได้พักไหม มันได้พักกายค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีบางคน บางกรณีตกงาน อยู่ดีๆตกงาน มันเหมือนคุณได้พักกายค่ะ แต่ว่าใจคุณไม่ได้พักเลย เหมือนคุณต้องหาทางรอด หาทางคิดในการหาเงินหารายได้ และไพ่ต่อมานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ มีโอกาสได้เงินจากคนเก่าๆ ลูกหนี้นำหนี้มาคืนอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งเดือนหลังไพ่ Judgment ได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาส Judgment จะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วย ใครที่ของานไว้มีโอกาสได้งาน ใครที่ขอในเรื่องของการที่ว่ารายได้เพิ่ม คุณจะมีคนเข้ามาแนะแนวหาช่องทางให้กับคุณ แต่คุณต้องไขว่คว้าไว้ด้วยนะคำว่าไขว่คว้าคือคุณต้องดิ้นรนด้วย คุณจะรอโอกาสอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาง่ายขึ้นเท่านั้นเอง ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ส่วนสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Empress The Empress คือความใจดีเกินไปอะ ความใจดีเกินไปดูแลทุกคนเหมือนทุกคนเป็นลูก หวังดีกับทุกคนเกินไป แต่ตัวเองจะอด เพราะฉะนั้น ใจดีให้ถูกคน และไพ่ The Empress นะเรามองว่า ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนแบกที่บ้านไว้ด้วยไพ่ The Empress คืออาจจะแบกผู้เป็นแม่หรือผู้เป็นบิดาก็ได้ เหมือนยังอยู่ในรูปแบบที่ว่ายังต้องดูแลคนในครอบครัว แต่ทีนี้คือปากท้องครอบครัวมาก่อน อันเนี้ยเข้าใจ แต่ไพ่บอกว่าบางทีใจดีกับคนอื่นมากไปอ่ะ ตัวเองเครียด ตัวเองลำบาก แล้วก็อิทธิพลจากคนรอบข้างนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่สามถ้วย แต่ยังดี เพื่อนที่ไม่ได้ทำงานด้วยกัน ดี เพื่อนที่ไม่ได้ทำงานร่วมกันดี และถ้าใครอยากหาหุ้นส่วนหรือมีหุ้นส่วนอยู่แล้ว ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมานั่งปรึกษาหารือหาทางแก้ไขปัญหา หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการขัดแย้งกัน ก็จะได้กลับมาคืนดีกัน และสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะสำหรับชาวธาตุดินในเดือนกุมภาพันธ์ The Magician ใครทำการค้าขายดีค่ะ โปรโมตตัวเองให้เยอะขายดี แล้วก็มีโอกาสการฟื้นธุรกิจเก่าๆกลับขึ้นมาดีขึ้นได้ในช่วงหลังจากนี้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง การกินการอยู่ หรืออาหารเครื่องดื่ม ค่อนข้างดี รวมถึงใครที่ทำงานสายงานบริการ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตุยก็คือพยาบาล มีโอกาสที่ในช่วงนี้ค่ะ จะสร้างผลงานดีขึ้น หรือเป็นที่ยอมรับมากขึ้น หรือใครที่แบบเป็นนักศึกษาแล้วจะสอบพยาบาลสอบแพทย์อะไรพวกนี้ก็มีโอกาสติดด้วยนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้เท้า7ไม้เท้าคือ มองว่ายังเอาตัวรอดได้ เรื่องการเงินการงานยังเอาตัวรอดได้ ใครที่รองานมีโอกาสงานใหม่เข้ามา ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่ แล้วยังไม่ได้อยากย้ายงาน รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานดีขึ้น ดูสามัคคีกันมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเจาะลึกในเรื่องหน้าที่การงานกันบ้างนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ในเรื่องหน้าที่การงานเดือนกุมภานะคะ The Hangman The Hangman 3ดาบ คือเรามองว่าใครที่ยังไม่ได้ย้ายงานอะ มองว่ายังคงมีปัญหาในที่ทำงานอยู่ค่ะ รู้สึกว่าอึดอัดใจลำบากใจ แต่ขยับตัวไปไหนไม่ได้ ส่วนใครที่พร้อมย้ายงานแล้วอะเรามองว่าการโยกย้ายของคุณมันเป็นการโยกย้ายเพื่อไล่ตามความฝัน ไล่ตามการเงิน เพราะฉะนั้นการเงินดีขึ้นแต่ว่าไพ่ The Moon The Moon จะแปลไปในเรื่องของกิเลสตัณหาก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าได้เงินมากขึ้นอ่ะพอมันหาได้ง่ายขึ้นมันก็จะใช้กันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ยังต้องควบคุมอยู่นะ อย่าใช้จ่ายเกินตัว แล้วไพ่ The Moon ดวงของชาวธาตุดินนะคะ ต่อให้งานจะดีขึ้นได้งานใหม่ มันอาจจะเป็นงานที่ต่างจากที่คุณคาดคิดไว้ แต่มันสร้างรายได้สร้างเงิน ก็ให้คว้าไว้ก่อน แล้วไพ่ The Moon กับไพ่ Knight of Coins เนี่ยขึ้นมาคู่กัน เป็นการบ่งบอกว่าถ้าคุณกำลังคิดว่าจะย้ายงานเพื่อหนีปัญหาการถูกนินทา หรือเบื่อสังคมที่แบบชอบเลียแข้งเลียขาอะไรเงี้ย คุณหนีแบบไหนคุณก็ไปเจอแบบนั้นอยู่ดี ให้ทำใจกับมันซะค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่6ดาบ 6ดาบนั่นหมายความว่าถ้าจะโยกย้ายงานโยกย้ายได้ มีโอกาสได้งานที่ดี แต่ว่ามันต้องเป็นการโยกย้ายเพราะรู้สึกว่าการเงินณที่ปัจจุบันไม่ดี แต่ถ้าเป็นการที่ว่าย้ายเพราะหนีสังคม คุณจะเหมือนหนีเสือปะจระเข้เลยค่ะ และไพ่6ดาบนะคะ ใครที่เปิดร้านอะไรพวกนี้แล้วแบบต้องเช่าอ่ะ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัยด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินของชาวธาตุดิน เรื่องเงิน โอ้7ถ้วย การบริหารการเงินไม่ค่อยดีสองไม้เท้าแต่ยังดีตรงที่ว่าเป็นคนที่ไม่จับงานแค่ด้านเดียว จับงานหลายด้าน เงินก็เข้าหลายด้าน แต่เก็บไม่อยู่8เหรียญเนี่ยคือมีเกณฑ์เอาเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้ซะมากกว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ไม้เท้า ถ้าที่ผ่านมาคุณใช้เงินเก็บไปเยอะอะในเดือนกุมภาพันธ์หนักหน่อย หนักหน่อยในเรื่องของความเครียดความคิดในการหาช่องทางในการหาเงิน แต่ถามว่าเงินยังเข้าอยู่ไหมเงินยังเข้า แต่อย่างที่บอกว่าเงินเข้าง่ายขึ้นในเดือนกุมภาคุณก็จะหยิบใช้ง่ายขึ้นเช่นกันไพ่ The Sun จริงๆ The Sun น่ะถือว่า มีอำนาจในการใช้จ่ายอ่ะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแหละ แต่ทีนี้ถ้าใช้เงินแบบเด็กๆเดือนต่อไปจะเครียดค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุดิน Knight of Cup มีโอกาสเจอคนที่ถูกสเปคเข้ามาในชีวิตนะ แต่ต้องเจอหลังจากที่มีการโยกย้าย โยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายงาน คือต้องมีการเคลื่อนที่ก่อนค่ะ ถึงจะเจอ ส่วนคนที่มีคนคุยและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถ้วยมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือมีโอกาสตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจะตัดใจจากคนที่ปล่อยให้คุณรอมานานแล้วไม่ได้ความชัดเจนอะง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ Knight of Wands Knight of Wands คือจริงจังมากขึ้น ปัญหาเรื่องการเงิน จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันถ้าหากว่าคุณแต่งงานกันแล้วหรืออยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแยก ถ้าใครทำงานด้วยกันช่วงนี้มีเกณฑ์ทะเลาะกันสูง เพราะฉะนั้นต้องแยกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องหน้าที่การงาน แยกกันให้ออก ไม่งั้นมันจะผ่านมาทะเลาะกัน แต่ถามว่ายังไปต่อด้วยกันอยู่ไหม ยังไปต่อด้วยกัน เพราะว่า ถึงแม้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้อารมณ์อะแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังมีเหตุผลในการรับฟังและพูดคุยมากพอ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ชีวิตอะไม่ได้พังลง ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวธาตุดิน เรื่องของสุขภาพชาวธาตุดิน จริงๆเรื่องสุขภาพอะค่ะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีโอกาสการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลกันมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับเรื่องความดันและไขมัน เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาถือว่าสุขภาพไม่แย่แล้วค่ะ แค่ต้องควบคุมในเรื่องของการกิน เรื่องของไขมัน ใครที่เป็นปัญหาไขมันความดันเบาหวานอะไรพวกนี้อาจจะต้องควบคุมค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเตือนละในเรื่องสุขภาพ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ของชาวธาตุดินนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ